เรื่องนี้ร้อนไปถึงสภาผู้แทนราษฎรเพราะวันนี้สสพรรคก้าวไกลตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีนะฮะนั่นก็คือคุณสมศักดิ์ เทพสุทินนะครับคุณสมศักดิ์พูดประเด็นแรกก่อนนั่นก็คือคดีทำร้ายร่างกายมีการส่งเรื่องฟ้องในวันนี้แล้วนะครับ7 มีนาคมส่วนการเพิกถอนก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปทั้งหมดตอนนี้ตอนจบของเดวิดอยู่ที่ศาลจะตัดสินวันไหนก็จบกันตรงนั้นครับ
ใน เดวิดนี้วีซ่าเขาจะหมดอายุในวันที่ 13 มีนาคม และในขณะนี้ นายเดวิดได้รับการเพิกถอนวีซ่าแล้ว ปัจจุบันมีสถานะ เป็นผู้ต้องกัก นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับผู้ ต้อง กักขังนะครับ ถูกจำกัดบริเวณ เพื่อรอการส่งกลับ ประเทศนะครับของตัวเองนะครับ การเพิกถอนวีซ่า เนื่องจากมีพฤติการเป็นภัยต่อสังคมนะครับในขณะนี้เนี่ยรอการส่งกลับ ในส่วนของคดีความนั้น นะครับก็ คงต้องดำเนินการต่อไปในส่วนของจำเลยหรือขั้นตอนทางกฎหมายก็มีความเกี่ยวข้องถึงขั้นตอนถึงชั้นศาล
ส่วนงานงอกของเดวิดนะครับที่มีประเด็นของเอกสารสิทธิ์ที่ดินว่าเป็นการบุกรุกชายหาดสาธารณะพื้นที่ของกรมอุทยานหรือไม่รวมไปถึงประเด็นกิจการปางช้างคุณสมศักดิ์บอกว่าตอนนี้มีหลายหน่วยงานนะครับเข้ามาตรวจสอบหากพบว่ามีนอมินีหรือว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นต้องถูกลงโทษตามกฎหมายไม่มีละเว้นครับ
บริษัท Elephant Sanctuary Park สัดส่วนของกรรมการถูกต้องนะครับสัดส่วนของผู้ถือหุ้น ไม่ได้เป็นปัญหาแต่เป็นธุรกิจนอมินีหรือไม่ต้องมีการตรวจสอบต่อไป หน่วยงานที่ตรวจสอบคงต้องเป็น ดีเอสไอ มูลนิธิ Green Elephant Wildlife นาย เดวิดเป็นประธานกรรมการขณะนี้ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ของมหาดไทย ในเรื่องของการดำเนินการมูลนิธิและตรวจสอบบัญชีรับจ่าย การมีและใช้อาวุธของนายเดวิดอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ทะเบียน จากมหาดไทย อยู่เลย